Morning วันที่ 18 เช้านี้เรายังอยู่ที่ Canberra นะ ก็วันนี้จาก Morning Update ที่เราอัปเดตเมื่อวานไปแล้วนิดนึงเนาะวันนี้เราตั้งใจจะออกจาก Canberra แล้วก็เริ่มขับรถลงไป โดยตั้งใจว่าเราจะขับรถ ลงไปออกไปทางทะเลอีกครั้งหนึ่งแต่ลงข้างล่างนิดนึงแล้วก็ไปออกเมืองทางทะเล แล้วจากที่ดูใน Google Map อยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆ ซึ่งขับจริงก็อาจจะบวกบวกบวก เพราะว่ามันเป็นทางภูเขาเนาะ มันก็ขับได้ไม่เร็ว และเราก็คิดว่ากว่าจะออกเดินทาง กว่าจะไปถึง กว่าจะแวะที่ต่างๆ และไปถึงก็คงจะบ่ายแล้ว เราก็คงจะไปหาที่พักแล้วก็เซตเต็นท์ <laughs> โอ้ดูเหมือนไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะ แต่ความมีอะไรมันอาจจะอยู่ในระหว่างทาง อาจจะอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ อาจจะไปเจออะไรเล็กๆ ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ ต้องมีโปรแกรมใหญ่ๆ ทั้งวัน <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะยังไง ตอนแรกตั้งใจว่าจะออกเช้าวันนี้ตั้งใจว่าจะออกเช้าหน่อย แต่ไม่สามารถติดต่อท่านผู้ขับรถได้ ส่งข้อความ morning ไปก็ยังตื้อตื้อตื้อไร้สัญญาณตอบรับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้ออกกี่โมง แต่ออกเสร็จก็จะไปแวะคาเฟ่นิดนึง ไม่รู้ว่าจะได้แวะจุดชมวิวหรือเปล่า ก็ถ้าแวะได้ก็อาจจะแวะ แล้วก็ ไปกันจ้า <laughs> วันนี้ไม่พูดมากแล้วพูดมากมาหลายวัน เอาเป็นว่าเราไปกันดีกว่า ไปไปไป ไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดชมวิว เดี๋ยวจำชื่อ <laughs> เมา แอล ลี่อะไรสักอย่าง ก็กำลังหาว่ามุมไหนมันจะเห็นวิวนะ เพราะว่าต้นไม้ก็ค่อนข้างเยอะ ถ้าลงไปตรงนี้จะเห็นวิวไหม เดี๋ยวหา information ก่อน มันไม่ได้มีแผนที่ track เหมือนที่เราเคยเห็นทั่วๆไป มันก็จะเป็นอธิบาย track มากกว่า เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราลองเดินเลยดีกว่า Let's try เออ ทางนี้ดีหน่อย พอเห็นเมือง ก็เมืองของ Canberra เขาจะค่อนข้างแบบวางผังมาให้มันเป็นเหมือนแบบอยู่จากจุดนี้มองตรงไปเห็น Parliament House ตรงนั้น หรือไม่ก็อยู่จากตรงนั้นสามารถมองขึ้นมาเห็น museum ตรงนี้คือแบบ เหมือนเขาวางผังมาก่อนที่จะสร้างเมืองเนาะ ก็เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็มีตัวตึกอยู่นิดๆหน่อยๆ จะเป็นทางนี้
Item. Like he got the own.
เราจะมาหากาแฟกิน แล้วก็จิ้มมาร้านหนึ่งแต่ว่ามีหลายร้านมากเลยแถวนี้ คิดว่ากินร้านนี้ดีไหม หรือว่ากินร้านไหนดี <laughs> กินร้านนี้ไหม <laughs> เราสั่ง take away มาเพราะว่าน่าจะกินไม่หมดก็เลย สั่ง take away แทน <laughs> แวะมา Supercheap อีกรอบเพื่อมาซื้ออีเจ้านี่อีกแล้ว <laughs> ไอ้รถกินเก่ง กินตลอด ตอนนี้แห้งแห้งเลยก็เลยต้องมาหาซื้อระหว่างรอ เครื่องเย็นขึ้นนิดนึงเรามาเดินเล่น นี่เวลาเราเห็นรถที่มีหลังคาที่แบบมีหลังคาเต็นท์เขาจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือมีแบบที่ให้นั่งข้างล่างแล้วก็มีบันไดขึ้นไปเป็นที่นอนข้างบน หรือว่าแบบอันนี้ก็คือปีนขึ้นไปข้างบนหลังคาเต็นท์เลย ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบใหญ่นิดนึงที่เป็นหลังคาเต็นท์แล้วก็ครอบลงมาได้ ก็คล้ายๆกันแล้วจะมีพื้นที่ข้างล่างเยอะหน่อย แล้วก็ขึ้นไปปีนบันไดขึ้นไปเป็นที่นอนเช่นกัน หลากหลาย แคมปิ้งมีหลากหลาย ดูน่าสบายแต่เต็นท์แบบนี้น่าจะกางยากนิดหน่อย อาจจะเก็บยากด้วย อันนั้นนะห้องน้ำ เรือคายักคายัก อ้าวยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ตอนนี้มาหาห้องน้ำเข้า <laughs> ก็ยังอยู่ใน outlet แถวๆนี้เพื่อรอให้engine มันเย็นลง นี่ตรงนี้ก็มีอาหารเยอะเป็นโซนเหมือนแบบห้างดูค่อนข้างใหญ่ จะได้ไปทางไหนหรือเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะ ลงเส้นไหนยังสรุปไม่ได้เลยนะตอนนี้ Bye bye Canberra ได้ออกจาก Canberra จริงๆแล้ว ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ <laughs> ผ่านไปครึ่งวัน ฝนตกเฉยเลย ตกหนักด้วย โอ้
Can you see something?
No, I don't see anything.
Bad timing.
<laughs> ว้าว <laughs> โอ๊กแลนด์แวะมาเบรกนิดนึงที่คาเฟ่ ชื่อโอ๊กแลนด์คาเฟ่ แค่ตกแต่งก็น่ารักแล้ว เขามีแบบสวนดอกไม้ด้วยนะ แล้วก็มีของต่างๆขาย อ๋อ เฮ้ย <laughs> อ๋อ มีขายด้วย แต่ว่าเราเลยเทศกาลมาแล้วอะเราบอกว่าเรามาคาเฟ่ใช่ไหม แต่จริงๆไม่ใช่ อันนี้คือจุดหมายของเพื่อน Oh, can I step on you?
Hello.
No, still sleeping. <laughs> นี่ มาดู Brewery again เป้าหมายของเราไม่ใช่ Brewery แต่ว่าเราจะมาลองอันนี้ Oyster Bar ดูเมนูก่อน ขึ้นอยู่กับราคารับได้หรือเปล่า ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากเลยนะ มีพิซซ่าเตาถ่าน <laughs> แล้วก็มีเบียร์ให้ลองชิม แต่เสียดายไม่มี oyster run out of oyster เศ ร้า
That's the way it is.
เดี๋ยวค่อยไปหาเอาตามทางก็ได้
It's the way it is, Patty.
Bottom up.
เอาละเรามาลอง อีกที่หนึ่งนะ หวังว่าเขาจะเปิดแต่ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าแถวนี้มี4ร้าน 3ร้านปกปิดวันจันทร์ ไปดูร้านนี้
Okay.
So maybe Thursday.
Thursday? All right.
Yep. So,
Thank you.
<laughs>
okay. Come out then if you like.
Yeah.
เขาบอกไม่มีแหละ เพราะว่าฝนที่ตกหนัก ยังเขาต้องรอให้มันไม่ test negative อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ อดกิน อดกิน ดูฟาร์มไปก่อนละกัน Oyster Farm อยู่ตรงนู้น ตอนนี้เรามาผ่านในเมืองที่ชื่อ Eden แต่ว่ามาไม่ทัน museum ปิดไปแล้ว เมืองเล็กๆ ทะเลที่นี่ดูนิ่งมาก แต่ก็ดูแบบสงบ เงียบ เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ Amazing
C'est joli, hein. Ah, c'est cool. C'était des états. Des états. Ça ressemble pas pareil, hein. C'est pas une grosse surface.
ในที่สุดหลังจากหลายโค้ง เราก็มาถึง เมืองชื่ออะไรนะ Mallacoota อันนี้แวะมา Holiday Park มาดูราคาและสถานที่ว่าจะเอาที่นี่ไหม เราเลือกที่พักแล้ว อยู่ตรงใกล้ น้ำ อยู่ใกล้ทางลงและก็อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วย อุ๊ย มีหมามาเยี่ยม I'm scared the dog. But it's a dog. I'm scared the dog.
She's scared of you.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sleeping, chilling, happy. ว้าว มันดีมากๆเลย Good view, good view. <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนั่งชิลเล่น ดูวิวอย่างเดียว ดูวิวข้างทางไปเรื่อยๆ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า บางทีกล้องก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ก็นั่งเล่น ซึ่งเวลาณตอนนี้ ทุ่ม 15แล้ว ก็เมื่อแถวๆนี้มันเป็นเมืองเล็กๆเนาะ พวกร้านต่างๆก็ปิดหมดแล้ว ก็เลยนั่งชิลนั่งดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ รอพระอาทิตย์ตก แต่พระอาทิตย์อยู่ไหนไม่รู้ แต่พระจันทร์ขึ้นแล้ว เห็นเปล่า <laughs> ดูวิวดีกว่าไม่ต้องดูเรา เอาเป็นว่านี่เต็นท์ก็เสร็จเรียบร้อย วิวก็สวยงามตามท้องเรื่อง และคนก็พร้อมรีแลกซ์พร้อมจบวันแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเราขอบอกลาการเดินทางในวันนี้นะ เท่านี้ก่อน และเดี๋ยวเราไปต่อกันพรุ่งนี้เราก็จะพยายามไปให้ใกล้เมลเบิร์นมากขึ้น แต่คิดว่าอาจจะยังไปไม่ถึง เพราะว่ามัน 6 ชั่วโมงกว่าเนี่ย แล้วทางมันก็แบบคดเคี้ยวเลี้ยวรถ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ขอบคุณที่ support ที่กดไลค์ ที่คอมเมนต์ แล้วก็ Subscribe กัน บ๊ายบายนะ เจอกันพรุ่งนี้ จบด้วยแพทริเคนมันซูมยังไงเนี่ย ชึบ แดด